สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังแล้ว เก็ท Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องนึงค่ะ เกี่ยวกับสมองของเราเอง เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเรื่องแย่ๆ หรือประสบการณ์ลบๆ มันถึงติดอยู่ในใจเราได้นานกว่าเรื่องดีๆ บางทีจบวันไปแล้ว แทนที่เราจะนึกถึงเรื่องราวดีๆ สัก ห้าสิบ เรื่องที่เกิดขึ้น เรากลับไปจมอยู่กับเรื่องแย่ๆ เพียงเรื่องเดียวที่มันไม่เป็นดั่งใจ เช่น โดนคนขับรถปาดหน้า หรือมีงานอย่างหนึ่งในรายการที่ต้องทำ แต่มันยังทำไม่เสร็จสักที เรื่องนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสมองของเรามีสิ่งที่เรียกว่า อคติเชิงลบ หรือ negativity bias ติดตัวมาค่ะ อคตินี้มันฝังรากลึกมาเป็นล้านปี ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราที่ต้องเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน ระหว่างการหลบหลีกอันตรายหรือท่อนไม้ที่อาจทำร้ายเรา กับการไล่ล่าหาอาหารหรือแครอท ท่อนไม้มันมีความเร่งด่วนและส่งผลต่อการอยู่รอดมากกว่าเสมอ สมองจึงถูกวิวัฒนาการมาให้ไวต่อสิ่งที่เป็นลบ เพื่อให้เราปลอดภัยนั่นเองค่ะ อคติเชิงลบนี้มันแสดงตัวออกมาในหลายรูปแบบเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น งานวิจัยพบว่าโดยทั่วไปแล้ว สมองจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าเชิงลบได้รุนแรงกว่าสิ่งเร้าเชิงบวกที่มีความเข้มข้นเท่ากัน สัตว์ต่างๆ รวมถึงมนุษย์เราด้วย มักจะเรียนรู้จากความเจ็บปวดได้เร็วกว่าความสุข เหมือนคำที่ว่าเจ็บแล้วจำใช่ไหมคะ ประสบการณ์ที่เจ็บปวดก็มักจะน่าจดจำมากกว่าประสบการณ์ที่น่ายินดีด้วยค่ะ และคนส่วนใหญ่ก็จะพยายามอย่างหนักเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียสิ่งที่ตัวเองมี มากกว่าที่จะพยายามเพื่อให้ได้สิ่งเดียวกันนั้นมา หรือแม้แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน ก็ยังต้องการอัตราส่วนของปฏิสัมพันธ์เชิงบวกต่อเชิงลบอย่างน้อย ห้าต่อหนึ่ง เลยทีเดียวค่ะ ผลก็คือสมองของเรามันทำงานเหมือนเวลโครสำหรับประสบการณ์ลบ คือมันเกาะติดหนึบเลยค่ะ แต่กับประสบการณ์บวก มันกลับเป็นเหมือนเทฟลอน คือลื่นไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้มันค่อยๆไปย้อมสีความทรงจำโดยในของเรา ซึ่งก็คือความรู้สึกเบื้องลึก ความคาดหวัง ความเชื่อ แนวโน้ม และอารมณ์โดยรวมของเรา ให้มันเอียงไปในทิศทางลบมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหมคะ เพราะจริงๆ แล้วข้อเท็จจริงส่วนใหญ่ในชีวิตของเราอาจจะเป็นเรื่องบวก หรืออย่างน้อยก็เป็นกลางๆ นอกจากความไม่ยุติธรรมนี้แล้ว กองประสบการณ์ลบที่มันสะสมเพิ่มขึ้นในความทรงจำโดยใน ก็ทำให้คนเราวิตกกังวล หงุดหงิด และเศร้าซึมได้ง่ายขึ้นโดยธรรมชาติ แถมยังทำให้เราอดทนและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นได้ยากขึ้นด้วยค่ะ แต่ข่าวดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องยอมรับอคตินี้ไปตลอดชีวิตนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนมันได้ค่ะ ด้วยการโน้มเอียงเข้าหาสิ่งดีๆ หรือการซึมซับสิ่งดีเข้ามาในตัวเรา การทำแบบนี้มันก็เหมือนกับการปรับสนามการแข่งขันให้มันเท่าเทียมกันมากขึ้น แล้วแทนที่ประสบการณ์ดีๆ จะไหลผ่านตัวเราไปเหมือนน้ำที่ไหลผ่านตะแกรง มันจะเริ่มสะสมอยู่ในความทรงจำโดยในส่วนลึกในสมองของเราแทนค่ะ การที่เราฝึกซึมซับสิ่งดีๆ ไม่ได้หมายความว่าเราจะมองไม่เห็นส่วนที่ยากลำบากของชีวิตนะคะ ตรงกันข้ามเลยค่ะ เราจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลง หรือทนทานต่อความท้าทายเหล่านั้นได้ดีขึ้นด้วยซ้ำ เพราะการซึมซับสิ่งดีๆ จะช่วยให้เรามองปัญหาในมุมมองที่ถูกต้องมากขึ้น ช่วยยกระดับพลังงานและจิตวิญญาณของเรา ชี้ให้เห็นถึงทรัพยากรที่มีประโยชน์ที่เรามี และที่สำคัญคือ มันเหมือนการเติมน้ำในแก้วของเราให้เต็ม เพื่อที่เราจะได้มีเหลือพอที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นได้มากขึ้นด้วยค่ะ อ๋อแล้วการฝึกซึมซับสิ่งดีๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่ดีสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราๆนะคะ แต่ยังยอดเยี่ยมกับเด็กๆด้วย ช่วยให้พวกเขามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ มีความมั่นใจ และมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราจะซึมซับสิ่งดีๆ ได้อย่างไร มี สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่อยากจะแนะนำค่ะ ขั้นตอนแรก คือมองหาข้อเท็จจริงดีๆ แล้วเปลี่ยนมันเป็นประสบการณ์ดีๆ ค่ะ ข้อเท็จจริงดีๆ ในที่นี้รวมถึงเหตุการณ์เชิงบวกต่างๆ เช่นการตอบอีเมลเสร็จไปหนึ่งชุด หรือการได้รับคำชมเชยเล็กๆ น้อยๆ หรืออาจจะเป็นแง่มุมดีๆ ของโลกรอบตัวเรา หรือของตัวเราเองก็ได้ค่ะ ข้อเท็จจริงดีๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องธรรมดาและค่อนข้างเล็กน้อย แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เราไม่ได้มองโลกผ่านแว่นตาสีชมพู แต่เรากำลังรับรู้สิ่งที่มันเป็นจริง และถูกต้องตามนั้น เมื่อคุณตระหนักถึงข้อเท็จจริงดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเคยเกิดขึ้นในอดีต ให้ตัวคุณเองรู้สึกดีกับมันค่ะ บ่อยๆ ครั้งในชีวิตที่เรื่องดีๆ เกิดขึ้น ดอกไม้กำลังบาน มีคนทำดีกับเรา หรือเราทำเป้าหมายบางอย่างสำเร็จ เรารู้เรื่องนั้นนะคะ แต่เราไม่ได้รู้สึกถึงมันจริงๆ ครั้งนี้ลองปล่อยให้ข้อเท็จจริงดีๆ นั้นมันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณดูค่ะ ลองทำขั้นตอนนี้และอีกสองขั้นตอนที่จะตามมา อย่างน้อยวันละ หก ครั้งนะคะ เวลาที่คุณทำแบบนี้มันจะใช้เวลาประมาณครึ่งวินาทีเท่านั้นเองค่ะ เรามีเวลาที่จะซึมซับสิ่งดีๆเสมอ คุณสามารถทำได้ทันทีในชีวิตประจำวัน หรือจะหาช่วงเวลาพิเศษสำหรับใคร่ครวญ เช่น ก่อนนอน ตอนที่สมองเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ได้ดีเป็นพิเศษ ให้ตระหนักถึงความลังเลใด ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อคุณพยายามจะมีประสบการณ์เชิงบวก เช่น ความคิดว่าคุณไม่สมควรจะได้รับมัน หรือการรู้สึกดีเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว ไร้สาระหรือน่าอาย หรือความคิดว่าถ้าคุณรู้สึกดี คุณจะลดการป้องกันตัวเองลง แล้วเรื่องแย่ๆ ก็จะเกิดขึ้น จากนั้นให้หันความสนใจกลับไปที่ข้อเท็จจริงดีๆ ค่ะ เปิดใจรับมัน หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลาย ปล่อยให้มันค่อยๆ เคลื่อนเข็มในใจคุณให้เบนไปทางบวกมากขึ้น มันเหมือนกับการนั่งทานอาหารอร่อยๆ ค่ะ อย่าแค่มองมันเฉยๆ นะคะ แต่จงลิ้มรสมันด้วย ขั้นตอนที่ สอง คือดื่มด่ำกับประสบการณ์นั้นอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วประสบการณ์ที่ดีมักจะค่อนข้างเบาบาง และนั่นก็เป็นไรไปค่ะ เพียงแต่อยู่กับมันสัก สิบ ยี่สิบ หรือแม้แต่ สามสิบ วินาทีต่อเนื่องกัน แทนที่จะปล่อยให้ใจวอกแวกไปสนใจเรื่องอื่น ผ่อนคลายและเปิดรับประสบการณ์นั้น ปล่อยให้มันเติมเต็มจิตใจของคุณ ปล่อยให้ร่างกายของคุณได้สัมผัสกับมันอย่างเต็มที่ จากมุมมองของการฝึกสมาธิ นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการฝึกสมาธิหรือ concentration practice เป็นเวลา สิบ กว่าวินาทีขึ้นไป ที่คุณจดจ่ออยู่กับประสบการณ์เชิงบวกนั้น ยิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในความตระหนักรู้ของเรานานเท่าไหร่ และยิ่งมันกระตุ้นอารมณ์ของเราได้มากเท่าไหร่ เซลล์ในประสาทที่เกี่ยวข้องกับมันก็จะยิ่งทำงานและเชื่อมต่อกันมากขึ้นเท่านั้น แล้วร่องรอยในความทรงจำโดยนัยก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ในการฝึกนี้เราไม่ได้กำลังยึดติดกับประสบการณ์เชิงบวกนะคะ เพราะการทำแบบนั้นจะนำไปสู่ความตึงเครียดและความผิดหวัง แต่จริงๆ แล้วเรากำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ด้วยการรับมันเข้ามา คุณจะรู้สึกอิ่มเอมจากภายในมากขึ้น รู้สึกเปราะบางหรือขาดแคลนน้อยลง ความสุขของคุณจะกลายเป็นความสุขที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันตั้งอยู่บนความรู้สึกเติมเต็มจากภายในนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ สาม คือตั้งใจและรับรู้ว่าประสบการณ์ที่ดีนั้นกำลังซึมซาบเข้าไปในตัวคุณอยู่ค่ะ แต่ละคนก็อาจจะมีวิธีรับรู้ที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะรู้สึกถึงมันในร่างกาย เหมือนกับความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วหน้าอก คล้ายๆ กับความอบอุ่นของโกโก้ร้อนๆในวันหนาว บางคนอาจจะจินตนาการเห็นภาพ เช่นน้ำเชื่อมสีทองค่อยๆ ไหลซึมลงไป หรือเด็กๆ ก็อาจจะจินตนาการถึงอัญมณีที่กำลังถูกเก็บเข้าไปในหีบสมบัติในหัวใจ และบางคนก็อาจจะแค่รู้ว่าในขณะที่ประสบการณ์ที่ดีนี้ยังคงอยู่ในความตระหนักรู้ เครือข่ายเซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับมันกำลังทำงานและเชื่อมต่อกันอย่างขยันขันแข็งค่ะ การซึมซับสิ่งดีๆ แต่ละครั้ง มันก็อาจจะสร้างความแตกต่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น มันจะค่อยๆ สะสมรวมกัน ค่อยๆ สานทอประสบการณ์เชิงบวกเข้าไปในโครงสร้างทางสมอง และตัวตนทั้งหมดของคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณกำลังฝึกฝนปฏิบัติตามแนวทางต่างๆ หรือมีส่วนร่วมในกระบวนการเยียวยาและเติบโตทางจิตใจ หรือการพัฒนาทางจิตวิญญาณใด ๆ ก็ตาม ให้คุณซึมซับผลลัพธ์ที่ดีงามจากความพยายามของคุณอย่างแท้จริง ช่วยให้มันเกาะติดอยู่กับโครงสร้างทางความคิด และระบบประสาทของคุณด้วยนะคะ การฝึกซึมซับสิ่งดีๆ เปรียบเสมือนการค่อยๆ ปลูกดอกไม้ในสวนใจของเราค่ะ แม้จะเริ่มจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ แต่ถ้าเราหมั่นรดน้ำพรวนดิน ให้แสงแดดและความใส่ใจ ดอกไม้เหล่านั้นก็จะค่อยๆ เติบโต แข็งแรง และผลิดอกผลที่สวยงามให้กับชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองเห็น และซึมซับเข้ามา มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับหัวใจของเราได้จริง ๆ ค่ะ